เราจะคุยกันในเรื่องประเด็นนี้ก่อนอาร์มแล้วก็พี่ต้องเอาพี่ต้องก่อนเลยแล้วกันล่าสุดโรมาโน่รายงานแล้วว่าฮอยลุนจะไม่ย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดเพราะเขาเชื่อว่าการมาของเอมบูโมและการมาของกุนย่าจะทำให้เขาฟอร์มดีขึ้นเอาพี่ต้องก่อนแล้วค่อยให้อาร์มขยี้ต่อครับ
ครับ อืม กูพูดเลยนะกูไม่เชื่อเอ้ยใช้คำหยาบเลยเพราะว่าถ้าคุณจะเก่งอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมีสองคนนี้ตั้งแต่แรกเพราะว่า คือเราเห็นมาหลายๆครั้งแล้วว่า ในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยฮอยลุนมันไม่ได้มีประสิทธิภาพตรงนี้จริงๆ ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นหลายต่อหลายครั้งว่าไม่ว่าจะเป็นการยัดบอลมาจากเพื่อนในการ cut back ก็ตาม ในการ cross ก็ตามคุณไม่มี sense ในการที่จะเข้าไปทำประตูจริงๆอ่ะ อันนี้แบบต้องใช้คำว่าแบบเห็นหลายต่อหลายลูกอ่ะ ก็ย้ำลูกที่ชัดๆก็คือเกมเจอบิลเบาที่อามัดลงมาแล้วก็เปิดยัดเข้าเท้าอ่ะ ลูกนั้นมันแบบ ถ้าเป็นกองหน้าทั่วไปยังมันต้องแบบมีเสียงปุ้งคือมันต้องยิงเสยอ่ะอันนี้คือคุณแค่แบบฉลับคุณเข้าไปแล้วบวกกับหลายๆลูกบางจังหวะ การพิงบอลการ turn ตัวในการรับบอลมันไม่เหมาะกับการเป็นกองหน้าตัวเป้า อันนี้จริงๆคือในมุมของพี่เนี่ยถ้าเขาจะเล่นดีนะ เขาต้องเป็นคนที่สอดขึ้นมาแล้วเข้ามายิง ไม่ได้เป็นตัวสูงอ่ะ ซึ่งมันก็จะไปชนกับโจเชอร์เซิร์กเซ่ถ้าเราเลือกเอาเนี่ยอาจารย์ดูกับฮอยลุนเนี่ย พี่ยังมองว่าเซิร์กเซ่ยังมีในเรื่องของ sense การจบประตูเยอะกว่าฮอยลุนบอกว่าถ้าเบอร์โม่เข้ามาคุณย่าเข้ามาคุณจะจบสกอร์ดีขึ้น ถ้าถามในทางกลับกันสองคนนี้เอาจริงๆเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นคนที่ใช้คำว่าเปิดโอกาสให้กับเพื่อนมากนัก
ป้อน
คือส่วนใหญ่อะที่เขาเรียกว่าฟอร์มดีตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เขาใช้ความเฉพาะตัวเข้าไปหาจังหวะพื้นที่การเล่นแต่ สองคนนี้เนี่ยพี่เชื่อเลยว่า sense มันเกินฮอยลุน กล้าพูดตรงนี้เลยต่อให้มีสองนี้ฮอยลุนก็จะไม่ยิงเยอะกว่าเดิมครับ แล้วมันก็จะเป็นผลเสียกับทีมไปเรื่อยๆนี่แหละ คือถามว่าในอนาคตฮอยลุนจะเก่งขึ้นได้ไหม มันก็มีมุมที่จะเก่งขึ้นได้เพราะว่าเราก็ต้องบอกย้ำคำเดิมว่าแฟนบอลก็คงจะเซ็งว่า โอ้ก็เขายังเด็กอยู่มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเพราะว่าถ้าเรายกตัวอย่างอย่างเกลเคเรสตอนเด็กมันก็ไม่ได้ยิงถูกไหมเจมี่วาร์ดี้ตอนเด็กก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้าง แฮร์รี่เคนเองก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างตอนอายุ21 22ดังนั้นเนี่ยกองหน้ามันอาจจะต้องการประสบการณ์แต่ย้ำว่านะตอนนี้เนี่ยฮอยลุนณตรงนี้คุณไม่ออกเนี่ยคุณจะยิ่งจมกับเรื่องที่คุณโดนกระแสไปเรื่อยๆแล้วก็ผมว่าถ้าปีนี้นะสมมุติฮอยลุนฟอร์มไม่ได้จริงๆทีนี้เนี่ยพี่ว่ามันจะไปไกลแล้วมันจะเป็นผลเสียทั้งตัวเองแล้วก็สโมสร คือณตอนนี้ในส่วนตัวพี่มองว่าฮอยลุนเนี่ยถ้าแมนยูคิดจะเก็บนะ พี่รู้สึกว่าปล่อยยืมได้ไหมให้เขาไปหาประสบการณ์ด้วยความมั่นใจก่อน
อืม
แต่ณตอนนี้ถ้ายังไม่ออกเนี่ยพี่ว่ามันเป็นผลเสียทั้งคู่ครับประมาณนี้
อ่ะนี่ก่อนพี่ต้องอาร์มมาอาร์ม อาร์มลุนอาร์มลุน
ผมว่าปัญหาของฮอยลุนน่ะ ก็คือเรื่องเซนส์บอลนะ ก็คือเรื่องเซนส์บอลน่ะ หรือว่าสัญชาตญาณการพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ บอลมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะ แล้วก็ อันเนี้ยเป็นข้อมูลเสริมไปให้นะครับ คือท่านผู้ชมเรื่องของ character อันนี้สำคัญนะ ผมมาโตมากับการดูรุดฟานนิสรอยเนี่ยเป็นไอดอลในตำแหน่งกองหน้า พี่ม้าเนี่ย เวลาอยู่ในกรอบอะ คือเขาไม่ได้ แค่มีความสามารถในการ บอลแรก เกี่ยวบอล หรือว่า จบด้วยซ้ายขวาลูกมง หรือหาช่องอย่างเดียว หรือขยับไปถูกที่ถูกเวลาอย่างเดียว character เขาดีด้วย ใจเนี่ย โคตรโคตรได้อะผมบอกเลยอะ ไม่หงอแล้วก็ไม่กลัวกับเซนเตอร์ ไม่ว่าจะทีมไหนก็ตาม พร้อมที่จะบวก พร้อมที่จะชน พร้อมที่จะตัน มีลูกตุกติกด้วย คือว่าง่ายๆว่าครบเครื่องมาก ซึ่งฮอยลุนเนี่ย background ชีวิตเขาอะ เขาค่อนข้างอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะระดับหนึ่ง แล้วก็ที่ผมไปดูตั้งแต่แบบสตวมการ์ดโคเปนเฮเกนไปดูแบบเทปเก่าๆ หรือแบบการเล่นหรือข้อมูล scout เนี่ย คือเป็นกองหน้านิสัยดีอ่ะพี่เบนซ์พี่ต้องเป็นกองหน้านิสัยดี เป็นกองหน้าในลักษณะที่ ไม่ค่อยอือไม่ค่อยหืออะไรกับเซนเตอร์เขาอะเหมือนอารมณ์ถ้าเกิดสมมติ อันนี้มันเป็นศัพท์ฟุตบอลนะ เจอคู่ต่อสู้มาบูลลี่ใส่อะมาชนใส่มาแบบไอ้นี่ใส่อะ ถ้าแบบเป็นคุณลองนึกภาพว่าถ้าเกิดมันเป็นกองหน้าแบบ ตึงๆอ่ะเช่นคอตต้า เช่นอิบรา หรือเช่นรูนี่อ่ะ
ดีแลบไหม ดีแลบไหมฟันศอกเลย
โอ้โห ไอ้นั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงยุคนี้มันมี VR ใช่ไหม
ผมแม่งฟันศอกล่าสุดอะ
คือมันก็ต้องมีปฏิกิริยาหรือต้องมีเขาเรียกว่าเล่ห์เหลี่ยม ต้องมีชั้นเชิงหรือต้องมีอะไรสักอย่างมาแบบ
เอาชนะกองหลังหน่อย
จัดการพวกนี้หน่อย ไม่ได้หมายความว่าให้ไปสอกเขานะ หมายถึงแบบต้องสู้กับเขาหน่อย
ให้ชนะแบบ
แต่ฮอยลุนมันหงิมอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันฮอยลุนหงิมไป
มันดูเนิร์ดอะ
มันนิ่งไปแล้วก็มันเงียบไป
แต่ถ้าดีใจก็ดูโหดเลยนะถ้าดีใจนี่เขา gladiator นะ
จะด้วยความที่แบบยังเด็กไปหรือจะด้วยความที่แบบประสบการณ์ยังน้อยหรือเรื่องของช่วงที่ผ่านมา ใจมันก็เล็กลงไปเรื่อยๆเพราะว่าความมั่นใจมันเสียไปในเพการเล่นต่างๆอ่ะ หลังๆนี่หนักไปยันแบบ บอลแรกนะ จับลั่นจับปิ้น
โอ้โห
ยิงวุดกระทั่งเท้าซ้ายตัวเองอ่ะคือมันเล่นไปเรื่อยๆแล้วแบบใจมันเล็กไปเรื่อยๆเพราะมันจมไปเรื่อยๆอ่ะดังนั้นน่ะผมเห็นด้วยกับพี่ต้องตรงที่ ถ้าเกิดคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมอ่ะ ผมว่ามันมีสิทธินะที่จะ
จะไปแล้วนะ
ขัด การเจริญเติบโตหรือพัฒนาการของตัวเอง เพราะว่า คือช่วงก่อนหน้านี้ คุณก็ไม่ใช่ศูนย์หน้าระดับที่แบบยิงเยอะ หรือไม่ใช่ศูนย์หน้าที่มีเรื่องของสัญชาตญาณหรือพรสวรรค์สูงหรืออะไร มันดูแบบธรรมดาอันนี้เราต้อง ต้องแบบพยายามอธิบายให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะ คือมันไม่ใช่ว่าเราไปเก่งกว่าเขาแล้วเราไปด่าเขามันไม่ใช่แบบนั้น อันนี้คือผมมองในฐานะแฟนฟุตบอลคนหนึ่งที่เห็นกองหน้าเก่งๆ หลายๆคนในอดีตที่ผ่านมา อย่างเมื่อคืนเนี้ยผมไปนั่งดู
อืม
ปาปิซิเซ่กับเดมบ้าบามา
โอ้โห
ทีมเชียร์รองผมเนี่ยคือนิวคาสเซิล ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า2คนนี้ได้เล่นร่วมกันประมาณน่าจะ2ฤดูกาลนะที่นิวคาสเซิลในยุคของน่าจะอารันพาดิว โอ้โห เดมบ้าบากับปาปิซิเซ่แม่งเก่งมาก เห็นแบบนี้นะ โดยเฉพาะเดมบ้าบาเก่งถึงขนาดมีทีมใหญ่มาซื้อคุณก็คงรู้ว่าทีมไหนที่
อ่ะย้ายไปเชลซีอ่ะ
ปาปิซิเซ่ก็มีความรอบจัดเช่นเดียวกัน ลูกยิงมหัศจรรย์นี่ก็เยอะ
ถูก
เก็บบอลหน้าลายรู้
ยิงใส่นั่นไง ยิงใส่เชลซีไงใส่ก้อยอ่ะ
ใส่ก้อยอ่ะใส่ก้อยอ่ะ
ใช่ หรือผมไปย้อนดูพวกโอบาเฟมี่มาตินเงี้ย
อ่า
จี๊ดจ๊าดเร็วทะลุทะลวง แต่ของฮอยลุนนะมันดูไม่ชัดเจนว่า
พี่
ตกลงแล้วเนี่ยคุณเก่งหรือคุณเด่นด้านจุดไหนกันแน่
พี่ยกให้คนหนึ่งไหมที่คนอาจจะมองว่าแบบมันอาจจะไม่เก่งแต่พี่ว่ามันเก่งกว่าฮอยลุนอ่ะเผื่อคนจะนึกภาพตามโมเมดกัลลอน
ใช่ไหม
อ่าเอ้ยโอเคนะจากเล
โอ้กอลอน
มันไม่
เจน่ามาอินเตอร์นี่ตำนานเลยนะ
มันดูวิธีการเล่นดูแบบการยืนอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะมันมีทีเด็ดไงเข้าใจไหมแต่คือตอนนี้แบบที่อาร์มบอกอ่ะพี่ว่าไฮรุนอ่ะอย่างที่อาร์มพูดเมื่อสักครู่เนี้ยพี่ถามอาร์มแล้วกันสมมติอ่ะพี่ถามอาร์มว่าฮอยลุนยิงเต็มข้อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ทั้งที่เข้าซ้ายถูกไหม
อืม
เชี่ย
มันผิดธรรมชาติกองหน้าปะ
นึกไม่ออก
เห็นไหมพี่จะไม่น่าจะเป็นเกมยุโรปสักเกมอ่ะที่มันแบบชาร์จเข้าไปอ่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะพี่ไม่เคยเห็นฮอยลุนชาร์จในกรอบ6หลาหรือกรอบ18หลาเต็มข้อเลย
ขนาดลักษณะการแปรหรือ
ผมมี
tap in มันยังวางเท้ายิงแปลกๆนะ
ถูก ใช่
ผมมีคำถามพี่ต้องแล้วก็อาร์มแล้วก็ในแฟนช่องที่ดูไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็ย้อนหลังก็ได้นะ ตอนนี้เปรียบเทียบฮอยลุนฟอร์มณปัจจุบันจะเปรียบเทียบกับกองหน้าคนไหนที่นึกออก
เออ โอ้โห
แม่งยากมากจริงๆมันยากมากจริงๆนะ
คือ ขนาดอลันสมิธอ่ะที่แบบคนดูถูกดูแคลนนะย้าย้มาแมนยูในช่วงที่แบบผ่านการเจ็บหนักๆไปแล้วคือยิงน้อยก็จริงนะแต่เห็นแบบนี้เอาถ้าเอาคนดูทันนะผมจะบอกให้แค่
โอ ยิงนอริกโคตรสวยอ่ะ
character เนี่ยอลันสมิธกินขาดหรือแม้กระทั่งการเก็บบอลหน้าลายหรือการสร้างจังหวะให้เพื่อนอ่ะผมจะบอกให้ว่าฤดูกาล 2006 ถึง 2007 ที่แมนยูไนเต็ดกลับมาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยอลันสมิธถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ที่ปิดทองหลังพระเหมือนกันเพราะขยันมากไล่ press
อืม ยิงไม่เยอะแต่ยิงสำคัญตลอดนะ
แล้วก็ผมยังจำวันที่ยิงโรม่า 7-1 ได้เลยคือมันไม่ได้ยิงเยอะหรอกนะมัน
ใช่
อ่ายิงด้วยยิงด้วย
ไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิงเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ความสำคัญนะเอาเรื่อง character การไล่บอลหรือการเก็บบอลหน้าลายอ่ะทำได้ดีกว่าฮอยลุนฤดูกาลที่แล้วเยอะ
คือสมิธเนี่ยถ้าแบบเอาพี่ชอบจริงๆชอบน่ายูลีสละอย่างแรกเป็นความมุ่งมั่นแต่สิ่งสำคัญคือกองหน้าต้องเก็บบอลให้อยู่กับเท้าเพื่อสร้างจังหวะให้เพื่อนหรือตัวเองให้ได้ ซึ่ง
เออ
สมิธเนี่ยถ้าคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่ทันนะ คุณลองไปเปิดอลันสมิธลีดเอาตอนอยู่ลีดก็ได้ คุณจะเห็นความแตกต่างทันที ดุดัน ชัดเจน เก็บบอลได้ ยิงเข้าข้อ ศูนย์สับผมว่ากองหน้าพี่ว่าอย่างแรกคือ ถ้าคุณยิงไม่เข้าข้อเนี่ย มันไม่ได้ว่ามันต้องจบประตูไง
อืม
มันคือกองหน้าไง
ถามว่ากองหน้า
ใช่
เงี้ยทีมไหนนะตอนนี้มีใครอาจจะทีมใหญ่ๆมีใครยิงไม่เข้าข้อ อาจจะคนอาจจะแบบอันนี้คิดต่อให้คนเนี่ยแบบพี่นูนเยสให้พี่เข้าข้อแต่อันเนี้ยมันต้องจูเรด้าไงแต่ถามว่ามันก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้มีโอกาสยิงแบบนี้ไงถูกไหมใช่ไหม
อย่างพวกนูนเยสอะไรพวกเนี้ยหรืออ่ะผมยกตัวอย่างในบุนเดสเงี้ยที่ฟอร์มกำลังมาแล้วยิงเยอะด้วย
อย่างอายุ เคสโอ้ย
เอกิติเก้
เอกิติเก้ใช่เอกิติเก้เนี่ยคนน่ะบ่นเยอะว่าแบบโอเค
สร้างใช้โอกาสเยอะ
โอกาสเปลือง
ใช่ใช้โอกาสเปลืองแต่เขาพาตัวเองอ่ะไปอยู่ในจุดนั้นน่ะได้เยอะไง
เขาเรียกว่า off the ball ดี
ถูก
เนี่ย off the ball ของพวกนี้มันฝึกกันยากครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ผมถามจาก รุ่นพี่หรืออาจารย์ผมอะไมเคิลเบิร์นถามมาตรงๆเลยพี่เบิร์นบอกว่าอะไรว่าเชี่ยแม่งพูดยากแม่งเป็นพรสวรรค์จริงๆเว้ยบางทีเวลาลงไปในสนามอ่ะเขาไม่มีใครมานั่งบอกมึงหรอกว่ามึงต้องขยับยังไงอ่ะมึงต้องรู้ด้วยสัญชาตญาณของมึงเองอ่ะ
อืม อืม ก็ คือเอาง่ายๆมึ งเห็นช่องเนี่ยกองหลังมี3คนมึงต้องหาช่องเพื่อเข้าไปให้ได้อะใช่ไหมเพราะอย่างที่พี่เคย
เออใช่
ไลฟ์กับ2คนหลายครั้งที่บอกอ้างจากพี่ตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนบอลไทยอ่ะ ก็จะยอมรับนับถือในการเคลื่อนที่ของพี่ตุ๊กเพราะว่า แกไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็วมากแต่ต้องบอกว่าเป็นคนที่หาพื้นที่ เข้าไปทำได้สะดวกเลย
อืม
ถูกไหม